สวัสดีครับ วันนี้ครูอ้นนะครับจะมาแนะนำวิธีการพิสูจน์ Pythagoras Theorem นะครับ ก็คือทฤษฎีบทนี้สำคัญมากเลยเพราะว่าเรารู้จักตั้งแต่ Year แปด แล้วนะครับ แต่สำหรับ Year แปด เนี่ยครับเราไม่ได้มีการโชว์ที่มาของ Pythagorean Theorem นะครับ ซึ่งเราแค่state บอกเด็กๆเฉยๆว่า a square บวก b square เท่ากับ c square นะครับ วันนี้นะครับเพื่อความเข้าใจในเนื้อหาเชิงลึกนะครับ เราก็เลยจะมาพูฟให้ดูนะครับว่าที่มาของ a square บวก b square เนี่ยมาได้อย่างไรนะครับโอเคก่อนที่จะเริ่มทำการพิสูจน์นะครับ ขั้นแรกนะครับครูอ้นก็ขอความรู้พื้นฐานที่จำเป็นที่ต้องใช้ในการพูฟนะครับ ออสองข้อ ข้อที่หนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเรามี triangle นะครับ เอ บี ซี นะครับดังรูปนะครับ เราเอ่อเรารู้ว่า sum of interior triangle นะครับ จะรวมกันได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็คือ angle A บวกด้วย angle B บวกด้วย angle C นะครับ จะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ degree นะครับโอเคข้อที่ สอง สมมุติว่าครูอ้นมี straight line นะครับเอ่อ straight line เนี่ยเราอาจจะแบ่งออกเป็นเป็น สี่ ส่วนนะครับ ซึ่งไม่จำเป็นต้องเท่ากันนะเอ่อ angle แรกครูอ้นเรียกว่า angle หนึ่ง angle สอง angle สาม แล้วก็ angle สี่ นะครับเอ่อเราทราบว่า angle ของ straight line นะครับจะรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ เช่นเดียวกันนะครับ เราก็เลยได้ว่า angle ที่ หนึ่ง บวก angle ที่ สอง บวก angle ที่ สาม แล้วก็บวก angle ที่ สี่ นะครับ จะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ โอเคครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะมาโฟกัสบน triangle เอ บี ซี นะครับ โดยที่ให้ angle ที่อยู่ระหว่างด้าน A กับ B นะครับ เป็น right angle นะครับ แล้วก็ให้ด้านที่ตรงข้ามกับ right angle เป็น hypotenuse ซึ่งเรียกว่า C นะครับ goal ของเราก็คือเราจะโชว์ว่า a square บวก b square นะครับ เท่ากับ c square นะครับ นี่คือขั้นตอนที่ หนึ่ง ที่เราจะทำนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ในขั้นตอนที่สองเนี่ยครูอ้นจะสร้างสามเหลี่ยมนะครับ right angle triangle สีแดงเพิ่มขึ้นมานะครับ โดยการ extend ด้าน A ขึ้นไปนะครับ เป็น vertical line เป็นสีแดงขึ้นไปให้มีความยาวเป็น B นะครับ หลังจากนั้นก็ ลากเส้น horizontal ไปทางด้านขวานะครับ ให้มีความยาวเป็น A นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ลากเส้นปิดนะครับ เราจะได้ triangle สีแดง ซึ่งอยู่ด้านบนของ triangle สีดำนะครับ ทีนี้ เพื่อความ make sure นะครับครูอ้นจะโชว์ว่าสามเหลี่ยมที่เราสร้างขึ้นอันใหม่เนี่ยสีแดงนะครับ กับสีดำเนี่ยมัน congruent กันนะครับ อย่างอย่างโดยการสร้างนะครับ ด้านบนเนี่ยคือ B แล้วก็ด้านขวาคือ A นะครับ แล้วก็ angle ตรงกลางเนี่ยเป็น right angle ก็เลยทำให้เราได้ว่า triangle ของสีดำกับสีแดงนะครับ congruent กันแบบเอ่อ เอส เอ เอส นะครับ งั้นก็แสดงว่า สามเหลี่ยมสีดำกับสีแดงเนี่ยจะ identical กันนะครับ ก็เลยทำให้ได้ว่าด้านที่มีความยาวเป็น question mark เนี่ยจะมีความยาวเป็น C นะครับ โอเคครับ เรามาต่อในขั้นตอนที่ สาม นะครับ ก็หลังจากที่เราสร้าง right angle triangle สีแดงนะครับ ซึ่ง identical กับ right angle triangle สีดำนะครับ เราก็จะทราบว่า hypotenuse ของสีแดงก็มีความยาวเป็น C หลังจากนั้นเราก็จะมา calculate angle ที่อยู่ในระหว่าง right angle triangle ทั้งคู่นะครับ สมมุติว่าขั้นตอนที่ หนึ่ง ใน ครูอ้นสมมุติให้ angle ที่อยู่ระหว่าง length ของ B กับ C เนี่ยเป็น theta นะครับ เนื่องจากเราทราบแล้วว่า sum of interior of triangle นะครับจะ add up เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ดังนั้นก็แปลว่า angle ที่อยู่ระหว่างด้าน A กับ C เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ เก้าสิบลบ theta นะครับ โอเค ทีนี้step ตอนขั้นขั้นที่ สอง นะครับ สามเหลี่ยมสีแดงที่อยู่ข้างบนนะครับ มันเป็น congruent triangle กับสามเหลี่ยมสีดำข้างล่าง เราก็เลยจะได้ว่า angle ที่อยู่ระหว่าง B กับ C ตรงนี้จะต้องมีความยาวมีขนาด angle เป็น theta ด้วย แล้วก็จากเดิมครับสามเหลี่ยมของ sum of interior ของ triangle นะครับ จะต้องรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นั่นก็แปลว่า angle ที่อยู่ระหว่าง A กับ C ตรงนี้นะครับ จะต้องมีขนาดเป็น เก้าสิบ ลบ theta ด้วย โอเค ทีนี้ในขั้นตอนนี้นะครับ เราจะไปโฟกัส angle x นะครับ เราอยากรู้ว่า angle x เนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ เราก็เลยไปดูเอ่อ straight line ที่ครูอ้นไฮไลท์นะครับ เป็นสีเหลืองนะครับ เส้นนี้ straight line เส้นนี้นะครับ จะแบ่ง angle เป็นทั้งหมด สาม ส่วนด้วยด้วยกันนะครับ ก็คือมีส่วนสีดำ แล้วก็สีเขียว แล้วก็สีแดง ใน สาม ส่วนนี้มันเป็นเส้นตรงนะครับ งั้นแสดงว่ามันต้องรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ซึ่งเราจะได้ว่า theta บวก x บวกกับ เก้าสิบ ลบ theta จะต้องเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ดังนั้น theta กับ theta ก็จะ cancel กันนะครับ เราก็จะได้เป็น x เนี่ยจะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ เก้าสิบ ซึ่งจะได้เป็น เก้าสิบ นั่นก็แปลว่า angle ที่อยู่ระหว่างสามเหลี่ยมสีดำกับสีแดงเนี่ยนะครับ จะมีขนาดเป็น เก้าสิบ ดีกรีนะครับ โอเคครับ อันนี้เราก็จะต่อใน step ที่ สี่ นะครับ จาก step ที่ สาม เราทราบว่า angle ที่อยู่ระหว่าง right angle triangle สีดำกับสีแดงครับเป็น เก้าสิบ แล้วครูอ้นก็ลากเส้นสีฟ้าปิดนะครับ รูปนี้ก็จะกลายเป็น trapezium แล้วก็จะทำการหา area ของรูป trapezium รูปนี้นะครับ จากขั้นตอนตอนเกริ่นนำนะครับครูอ้นได้ recall area ของ trapezium แล้ว สูตรก็คือถ้าเกิดเรามี trapezium นะครับ ซึ่งมีความยาวของด้านคู่ parallel เป็น A กับ B แล้วก็มีความสูงระยะห่างของ parallel เป็น h นะครับ area ก็จะเท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณ h คูณ a บวก b ดังนั้นครูอ้นจะ calculate trapezium รูปใหญ่นี้เลยนะครับ ทีนี้ใน trapezium รูปใหญ่นี้ h นะครับก็คือ a บวก b แล้วก็ด้านที่ parallel กันก็คือ a เลย แล้วก็แล้วก็คือ b ดังนั้นเราก็ใส่ลงไปใน formula นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณ h h ก็คือ a บวก b แล้วก็ด้านที่ parallel กันก็จะเป็นครับ a บวก b ดังนั้นก็ทำให้เราพบว่า area ของ trapezium อันนี้ก็จะเท่ากับหนึ่งส่วนสอง a บวก b all square นะครับ เพราะว่า a บวก b กับ a บวก b เนี่ยมันก็จะคูณกัน แล้วก็จะกลายเป็น double bracket หลังจากนั้นครูอ้นก็จะ expand double bracket ออกมานะครับ โดยการ expand เอ่อ double bracket a คูณ a ก็ได้เป็น a square นะครับ แล้วก็กระจายเข้าไปทั้งหมด สี่ เทอมนะครับ เราก็จะได้ออกมาเป็นหนึ่งส่วนสอง a square บวกด้วย ทู เอ บี แล้วก็บวกด้วย b square นะครับ โอเค นี่คือขั้นตอนที่ สี่ นะครับ โอเคครับ เรามาต่อขั้นตอนที่ ห้า นะครับ ในขั้นตอนที่ ห้า นะครับ เราก็จะหา area of trapezium อีกนะครับ แต่เป็นอีกวิธีที่แตกต่างกันนะครับ เราจะแบ่งเอ่อ trapezium รูปนี้นะครับ ออกเป็นสามเหลี่ยมย่อยๆทั้งหมดสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมข้างล่างเนี่ยเรียกเป็นสามเหลี่ยมเอ่อหนึ่งนะครับ สามเหลี่ยมที่สองนะครับ เรียกเป็นตรงกลางนะครับ ที่เราได้เป็น isosceles right angle triangle นะครับ แล้วก็สามเหลี่ยมที่สามเนี่ยก็คือเป็นสามเหลี่ยมสีแดง โอเค ขั้นตอนแรกนะครับครูอ้นก็จะ calculate triangle หนึ่ง ก่อน ก็เนื่องจาก triangle หนึ่ง นะครับ มันเป็น right angle triangle นะครับ ซึ่งมี base เป็น b แล้วก็มีสูงเป็น height เป็น a นะครับ ก็จากสูตร area of trapezium ก็คือหนึ่งส่วนสองคูณ base นะครับ แล้วก็คูณ height งั้นเราก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสอง เอ บี โอเค ทีนี้มาดู triangle ที่สองนะครับ ก็คือเป็น isosceles นะครับ ซึ่งมีทั้ง base แล้วก็ height ตัวนี้นะครับ เป็น c ทั้งคู่ เราก็เลยใส่ลงไปในสูตรก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสองคูณ c คูณ c นะครับ มันก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสอง c square โอเค ต่อมานะครับ ก็มา calculate รูปเอ่อ triangle รูปที่สามนะครับ ก็คือเอ่อสีแดงที่อยู่ด้านบนนะครับ base ก็เป็น A นะครับ แล้วก็ height ก็เป็น C เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าเป็นหนึ่งส่วนสองคูณ A แล้วก็คูณ B นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาสามเหลี่ยมทั้งสามอันนะครับ มาบวกกันเพื่อจะให้ได้เป็นเอ่อ trapezium รูปใหญ่ทั้งทั้งหมดนี้ ก็เราจะได้เป็นหนึ่งส่วนสอง A คูณ B อันนี้คือรูปที่หนึ่งนะครับ แล้วก็รูปที่สองก็จะเป็นหนึ่งส่วนสอง C square ครับ แล้วก็รูปที่สามก็เป็นหนึ่งส่วนสอง เอ บี ทีนี้เราสังเกตเห็นได้ว่าเทอมที่หนึ่งนะครับกับเทอมที่สามเนี่ยมัน like term กันนะครับ แล้วก็บวกกัน เราก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสองก็ได้เป็นหนึ่งก็จะกลายเป็น เอ บี บวกด้วยหนึ่งส่วนสอง C square นะครับ โอเค อันนี้ก็คือขั้นตอนที่ห้านะครับ โอเคครับ อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือขั้นตอนที่ หก ก็เราจะเอา area ของ trapezium มาจับเท่ากันนะครับ ก็คือในขั้นตอนแรกเราหา trapezium โดยตรง โดยใช้สูตรหนึ่งส่วนสองคูณ h คูณ a บวก b นะครับ แล้วก็ขั้นอีกอีกแบบหนึ่งที่เราหานะครับ ก็คือเราจะแบ่งเป็นสามเหลี่ยมสามรูปมาบวกกัน ซึ่งถ้าเราจำได้นะครับ ในการที่เราหาสามเหลี่ยมของ trapezium แบบ directly นะครับ เราจะได้เป็นหนึ่งส่วนสอง bracket a square บวก ทู เอ บี บวกด้วย b square นะครับ ก็จะเท่ากับสามเหลี่ยมสองเอ่อทั้งหมด สาม รูปบวกกัน ก็จะมี ab บวกกับหนึ่งส่วนสอง c square นะครับ หลังจากนั้นครูอ้นก็คูณ สอง ตลอดทั้งสองข้างนะครับ ข้างซ้ายก็จะได้เป็น a square บวก ทู เอ บี บวกด้วย b square นะครับ จะเท่ากับ ทู เอ บี บวกด้วย c square หลังจากนั้นเราเห็นว่าทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ มี ทู เอ บี เหมือนกัน แล้วก็ cancel ออกไปทั้งคู่นะครับ เราก็เลยจะได้ว่า a square บวก b square นะครับ เท่ากับ c square นะครับ ตาม goal ของเรานะครับ ก็เป็นอันว่าเราได้พิสูจน์ Pythagorean Theorem เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ทีนี้จะเห็นได้ว่านะครับในแต่ละ theorem ที่เราจะสามารถมามาใช้เนี่ยครับ ก็ต้องมีbackground เบื้องหลัง proof ที่ที่มาเยอะมากเลยนะครับ เพราะนั้นก็คืออยากฝากให้นักเรียนทุกๆคนนะครับออนอกจากที่เราจะใช้ทฤษฎีบทเป็นแล้วเนี่ยเราก็ควรจะรู้ที่มาที่ไปเพื่อจะได้มีความรู้ลึกซึ้งนะครับ แล้วก็เชื่อมโยงหลายๆด้านด้วยกันนะครับก็วันนี้ครูอ้นขอจบคลิปแค่นี้นะครับ แต่ว่าขอฝากติดตามคลิปของครูอ้นนะครับ ดีๆ หรือว่าใครมีเรื่องที่อยากให้แนะนำที่อยากพูดหรือว่าสงสัยก็สามารถส่งมาได้นะครับ ที่ Krutoo Homeschool ครับ สวัสดีครับ